สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพามาหยอดน้ำกรดยางเนาะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 3 โมงเช้า 9 นาฬิกาเนาะ วาดก็สิใช้เวลาเฮ็ดอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะทุกคน ถ้าเฮ็ดผู้เดียวก็ประมาณนี้ล่ะจ้า มาเริ่มกันเลย มื้ออื่นเฮาก็สิเอาไปขายเนาะทุกคน มื้อนี้ก็เลยเป็นมีดสุดท้าย หลังจากที่กรีดยางมาได้ครบห้ามีดแล้ว บอกเลยตั้งแต่กลับมาอยู่บ้าน มีความสุขบักอย่างคักเด้อทุกคน มีเวลาได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายอย่างแฮง บ่ต้องวุ่นวายนำไผ แต่ตอนนี้อยู่ทางบ้านก็ลมแฮงเด้อทุกคน แต่ว่าน้ำยางก็ออกดีดี เฮ็ดอยู่ผู้เดียวมันก็บ่ถึงขั้นว่าเมื่อยดอกทุกคน เพราะว่ามันก็แป๊บเดียว มันบ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อเนาะ สำหรับไผที่กำลังติดตามวาดเนาะจ้า วาดสิพาไปปลูกผักเด้อ ทีนี้หลังจากกรีดยางแล้ว วาดสิบ่ได้เฮ็ดอย่างเดียวเนาะทุกคน เฮ็ดเบิดทุกอย่างที่ได้เงิน แต่กรีดยางมันก็เป็นอาชีพหลักของเฮาไปแล้วเนาะทุกคน ปลูกผักก็สิเป็นอาชีพเสริมเด้อทีนี้ พอได้ค่าซื้อกับข้าวกับน้ำกินเนาะ ก็ขอฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามวาดนำแน่เด้อ หลังจากกรีดยางแล้ว วาดก็สิพาไปปลูกผักเด้อ บัดทีนี้ ฝากกดติดตามวาดนำแน่เด้อจ้า